คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 11 เมษายน 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ครับลงสนาม 5 คู่ครับ และ 2 คู่เช่นเคยหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่อง NBA 222 ครับ โดยคู่แรกบรุกลินเนสเปิดบ้านบาเคลเซ็นเตอร์เจอกับเหยี่ยวหนุ่มแอตแลนตาฮอคส์6โมงครึ่ง และถัดมา 7 โมงเช้าพญากวางมิลวอกกี้บัคส์ครับดวลกับนกกระทุงนิวออร์ลีนพิลิแคน ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 เกมนี้ครับไปสรุปผลงานหน้าช่องอันหวานฉ่ำเมื่อเช้านี้ครับ ก็เป็นทัศนะเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2025 ให้ไว้ 2 คู่ครับ โดยคู่แรกกระทิงดุชิคาโกบูเจอกับลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับ ก่อนแข่งครับ ทางด้านไมอามี่เป็นต่ออยู่ประมาณ 2 แต้มครึ่งครับ ซึ่งในคู่นี้ผมให้เลือกยืนทางฝั่งของเจ้าบ้านชิคาโกบู และก็เป็นไปเช่นนั้นครับ สามารถเอาชนะได้ในบ้านอย่างสวยงามครับ 119 ต่อ 111 ครับ ก็สามารถเก็บชัยชนะเกมสำคัญในเกมนี้ได้ครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างชิคาโก ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับออร์แลนโดเมจิกครับเจอกับสำรองของบอสตันเซลติกครับในคู่นี้ผมให้เลือกยืนสกอร์ต่ำครับ เนื่องจากผู้เล่นของบอสตันครับมีการเปลี่ยนแปลงมากมายในช่วงเช้าครับ แล้วก็เป็นไปตามเช่นนั้นครับ สกอร์ก็ถือว่าโคตรต่ำจริงๆครับ โดยเจ้าบ้านเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 96-76 ครับบอสตันเซลติกส่งสำรองลงทั้งทีมครับมีแค่ 76 คะแนนเท่านั้น ก็สามารถอยู่ในโซนต่ำได้แบบสบายๆแบบไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายครับ โดยคู่แรกที่หยิบยกมาวิเคราะห์วันนี้การพบกันระหว่างเจ้าบ้านบรุกลินเนสเปิดสนามบาร์เคลย์เซ็นเตอร์ต้อนรับการมาเยือนของเหยี่ยวหนุ่มแอตแลนตาฮอคส์โดยเจ้าบ้านบรุกลินเนสครับนำโดยเคียนจอห์นสันซีเรวิลเลียมเทรลดอนวอตฟอร์ดครับนิโคลัสแคลกตันและพอยต์การ์ดใช้เป็นดาวรุ่งอย่างริชบิ๊กแมน ส่วนแอตแลนตาฮอคส์ครับนำโดยแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยังเหมือนเดิมครับเสริมด้วยเดซันแดเนียลซัคคารีริซาเชอร์ดราฟต์อันดับ1ปี 2024 ครับ รวมถึงโมเมดเกครับ Power Forward Center ยังคงใช้ออนเยกาโอคองวู 5 เกมหลังสุดบรุกลินเนสชนะ 3 แพ้ 2 ถือผลงานยอดเยี่ยมครับ ส่วนแอตแลนตาฮอคเอง 5 เกมหลังสุดฟอร์มไม่ดีครับ ชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้น ค่าเฉลี่ยการทำแต้มของเจ้าบ้านครับ สกอร์ค่อนข้างต่ำครับ Offensive Rating อยู่แค่ 105.2 เท่านั้นครับ ส่วนแอตแลนตาฮอคครับมีเกมรุกที่ยอดเยี่ยม 117.9 ครับ แต่มีปัญหาเรื่องของเกมรับ แต่เนื่องจากเกมนี้เป็นเกมสำคัญครับฮอกต้องชนะเท่านั้นครับ 12 แต้มค่อนข้างแพง แต่ก็น่าจะข้ามฟากได้ในวันนี้ กัดฟันเลือกแอตแลนตาฮอคแม้รู้ว่าฟอร์มช่วงนี้ไม่ดี ส่วนคู่ที่ 2 ครับพญากวางมิลวอกกี้บัคส์ เปิดสนามไฟเซิร์ฟฟอรัมต้อนรับการเยือนของนกกระทุงนิวออร์ลีนเพลิแคน โดยเจ้าบ้านมิลวอกกี้บัคครับนำโดยยานิสอันเตทูคอมโปกับเจ้ายักษ์บรูคโลเปส เสริมด้วยคายคุสมาทอเรียนปรินซ์ไรอันโรลลิงครับเป็น point guard วันนี้ยังคงไม่มีเดเมียนลิลลาร์ดครับสำหรับเจ้าบ้าน ส่วนทีมเยือนนกกระทุงนิวออร์ลีนเพลิแคนครับ วันนี้นำโดยทางด้าน โฮเซ่โอราโดครับอันโตนิโอรีฟบรูซบราวน์จูเนียร์ โรบินสันเอลแล้วก็อีฟมิสซี่เป็นเซนเตอร์เหมือนเดิม 5 เกมหลังสุดพญากวางชนะรวด ส่วนนิวออร์ลีนเพลิแคนครับชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นตอนนี้แพ้มา 4 เกมรวดครับ แต่ทั้งสองทีมก็เป็นทีมที่ไม่ได้มีความสม่ำเสมออะไรมากมายครับ โดยเฉพาะทีมเยือนครับบางเกมก็เล่นดีบางเกมก็เล่นไม่ออกครับทำสกอร์ได้ค่อนข้างต่ำสำหรับนิวออร์ลีนเพลิแคนครับ ส่วนบัคเองเกมรุกในซีซั่นนี้ก็ไม่ได้โหดมากครับ Offensive Rating อยู่แค่ 114.8 เท่านั้น ดังนี้ผมมองว่าสกอร์น่าจะต่ำกว่า 224 ยืนฝั่งต่ำในคู่ที่ 2 ทัศนะจารย์เจ 11 เมษายน 2025 ให้ไว้ 2 คู่ครับ คู่แรกบรุกลินเนสเจอกับแอตแลนตาฮอคส์ คู่นี้ขอว่าตามเนื้อผ้าครับฮอกเหนือกว่าครับแม้จะเยือนก็ 12 แต้มก็น่าจะข้ามฟาก ส่วนอีกหนึ่งคู่มิลวอกกี้บัคเจอกับนกกระทุงครับ ก็บัคก็ถือว่าน่าจะชนะค่อนข้างขาดครับ และวันนี้เพลิแคนน่าจะทำสกอร์ได้น้อยครับ สกอร์รวมทั้ง 2 ทีมน่าจะต่ำกว่า 224 ในเกมนี้ขอเลือกฝั่งต่ำครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ